อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Astral Mage นะครับ ไออีกา One Punch Man ก็วิธีดูนะว่าตาไหนแบบอีกาตึงนะ คือตานั้นต้องไม่มี เอช พี ไม่มีโล่นะครับ ไม่มีสองอย่างนี้นะ สไปซ์มีได้ครับ แต่ขอแค่ไม่มี เอช พี กับโล่นะ ตึงเลย แต่ถ้าตานั้นมี สาม พี มีฟีดอย่างเงี้ย คือมันเป็น สาม พี แต่ไม่มี Head อีกาอาจจะไม่ตึงครับ อาจจะโดน สาม พี เก็บก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ครับ มากับของคู่ใจครับ สมบัติคู่ใจคือ Treasure Journal นะครับ สมุดล็อกบันของเรานั่นเอง คือสมุดนี้มันดีมากเลยนะเนี่ยครับ คือมันเราแค่หา skill key นะ แล้วแบบรีไปอะไรอย่างเงี้ย หยิบแค่ skill key พอเปิดสองบันสามบันอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ขึ้นไวครับ เน้นรีหา key แล้วก็ระหว่างรีเราก็ได้แบบ อี เอ็กซ์ พี ไปด้วย ผมชอบมากนะไอ้พวกอีกา สาม พี อะไรเงี้ย มันเล่นกับสมุด อี เอ็กซ์ พี ได้เก่งมาก อันนี้ขนาดมัน nerf มาประมาณ สองสาม รอบนะ เมื่อก่อนนี่ไม่ nerf นี่ phase หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ phase สามนี่คือการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ โกงจัดเลย เนี่ยครับ ตอนถ้าบิวผมเนี่ย คือตอนแรกมันจะสู้คนอื่นเขาไม่ได้นะนะ มันจะไปสู้ได้ตอนเรามีพีบูนสาม ถ้ามีพีบูนสามเนี่ย มันจะแบบตีไอ้พวกที่แบบไม่ได้บิวมาฮิวเยอะๆ ตายอยู่ ก็อันนี้ผมน่าจะรอเป็นเฟสสองนะครับ เพื่อหาของมา combo นะ ตอนนี้กำลังส่องบันครับว่าคนอื่นเขาเล่นบันอะไรบ้าง ยังไม่รีครับ พยายามกำลังหาอยู่ว่าจะเอาอะไร combo กับสมุดดี ก็น่าจะปล่อยยาวยันราวห้ารอเลือกของชิ้นที่สอง ก็ดูจากเกมแล้วเนี่ย คือตานี้ถ้าจะอยากการ Astral Mage จริงๆเนี่ย อาจจะต้องไปเล่นเป็นสไปซ์นะครับ สไปซ์สี่ดาวเลยนะ แล้วลูกต้องใหญ่ที่สุดด้วย ปั้นให้ใหญ่ แล้วก็ไปเล่นฮิวครับ ฮิวทองนะ ฮิวสี่ดาว เล่นบันคู่ ผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นสู้กับ Astral Mage ได้อยู่ แล้วตัดบูนด้วย ต้องตัดบูนตัน หรือตัดบูนทองอะไรเงี้ย แต่ก็แค่มีสิทธิ์นะครับ แต่ผมว่าไม่ไหวอยู่ดีนะ ถ้าโดนไป <coughs> ถึงแม้มันจะสไปซ์ลูกใหญ่ ถ้าผมไปเล่นเป็น อ่า ultimate สไปซ์ครับ ที่มันเป็นเวลาเราล่า ultimate แล้วมัน buff เปอร์เซ็นต์อีก ไปเล่นสีทองอะไรเงี้ย หรือเรามีสไปซ์ทวิน มีสองลูกก็ ฝั่งนู้นยังไงก็แตกนะ คือมันเป็นบันล็อกอีกาชนะไปแล้วนะ หรือผมจะไปบิ้วคีเสริมก็ได้ เป็นคีเวทอะไรเงี้ย เอาคีทองมาอีก ยังไงตานี้อีกาก็ตึง แต่ถ้าคีเราไม่แน่นเงี้ย เราอาจจะโดนคีก่อน คีกาก็มีนิดๆหน่อยๆก็มีอ่า ถ้าสมมติตานี้เจอหลบใช่ไหม อ่าคี ultimate skill rare ผมแนะนำให้ไปหยิบเป็น stun ก่อนนะคือเราเน้นชุดชุดเดียวหายอยู่แล้วนะเราไม่เน้นแบบไล่สองรอบนะไล่สองรอบนี้ โอ้ อ่อนเลยกา มันเลยชื่อ one punch เน้นรอบเดียวจบนะ ไปหยิบ stun สามอันเต็มนะครับ stun ultimate stun ultimate นะ เพื่อ stun หลบให้มัน หลบ skill ulti เราไม่ได้เพราะ skill เรา ulti มันเป็นเวทนะครับ มันมี magic dodge นะสามารถหลบเวทได้ เป็นจี แต่ถ้าโดน stun ก็เรียบร้อย ตานี้มี freeze ครับแต่โชคดีนะเพราะว่าตานี้มี haste เราสามารถเอา haste มาล้าง freeze ได้ เลยได้ลุ้นอยู่ แต่ถ้าตานั้นไม่มีหลบอ่ะผมว่า จะไปขึ้นเป็น ไล่ ultimate แล้วแบบ ได้ไล่ไวอีกก็ได้ครับที่มันไล่แล้ว regen ultimate ไว ไปเวนั้นก็ได้ ผมรีหาของนี่ครับ Winter Blade ครับ combo พอดีนะเพราะเราเน้นรีหา skill key อยู่แล้วนะครับ ระหว่างรีก็ถ้ารีครบเป็นแบบได้ skill ฟรีแล้วก็จะไปหา skill rare กดนะ ยกเว้นเราจะเจอ key skill เราจริงๆนะ เล่นง่ายๆเลย boon ก็เปิดบัน boon ใช่ไหมคุณก็ รีหา ultimate boon ครับตัด boon ครับหยิบมากักนะครับ วิธีเล่นตัวนี้เลยคือเราต้องกักตัด boon นะกักมาห้านะ คนอื่นเขาจะได้หาไม่เจอนะ ไม่งั้นมันจะแก้ง่ายไปไอ้ที่ผมหยิบเป็น ultimate boon เพราะเป็นอ่าบันหลักนะครับคือเราเลือกบันที่มันทำ damage นะเราก็เลยไม่กัก อ่ะเมื่อกี้เป็นนี่ ผมต้องยอมหยิบนะ ตัด boon ครับจะตันละ เมื่อกี้ผมเผลอรีข้าม ulti spike ไปนะคือตอนแรกกะจะเปิดสองบันแหละคือถ้าตานี้ไม่มีสปะไม่มี spike ด้วยใช่ไหมอูชิวเลยเราเปิดแค่สองบันก่อนครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดบัน haste ทีหลังอะไรอย่างนี้ แต่ผมกลัว คนรัด spike นะผมก็เลยแบบหยิบ spike repel มาเลย ก็ทางที่ดีก็เปิดสามบันก่อนแนะนำเปิดแค่สามบันนะ บัน spike หยิบมาแค่ repel spike ครับกับ ultimate control นะไอ้ที่เป็นบัน ulti spike อะ หยิบมาแค่นั้นเลย อันไอ้ haste ultimate นี่ก็ดีนะแต่ว่าเรายังไม่หยิบนะเราจะไม่เปิดบันเพิ่มนะ เราต้องดันบันเราก่อนนะนี่ผมหยิบมาละ รีไปครับ ตัดฟีดยังนะครับ แต่เรายังไงตรงเดี๋ยวต้องไปหยิบอยู่แล้วนะแต่คือเราต้อง รีให้ ulti มันไปดาวเยอะๆก่อนนะพวก บันหลักเรา ถ้าไปเปิดบันเพิ่มเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะช้าครับ เราจะแตกก่อน แปลกๆ <laughs> ช่างมันเถอะ ยอมครับ ยอมโดนซ้อมไป ถ้าเราได้พีบูนเกิดเมื่อไหร่แล้วก็ โดน แค่นั้นแหละ โดนกู <laughs> อ่า คีย์ง่ายครับ เหมือนตัวนี้เหมือนป้าปิงเลย คีย์มันน้อยอ่ะ แต่มันตึง คือมันตึงเฉพาะบันครับ แบบการันตีชนะเลยนะ แบบ auto win เลย ไอตัวเนี้ยตึงกว่าซินนะครับ เพราะว่าผมไปดูมาละ ไปวัดมาละ แบบความไวในการไล่ ulti ไล่ ulti ไวกว่าซินครับ ก็คือซินแตกก่อนอะไรเงี้ย ตึงสุดในรุ่นเลยตัวนี้ แต่มีอย่างซินมันต้องคีย์เยอะด้วยนะ อีกาไม่ต้องอะไรเลย repel spike เลยครับ คือถ้าเราเห็นคนแบบมุ่งไปเล่น spike นะ ถ้าแบบตัวอื่น spike อะเราอาจจะตัด spike ห้า แต่ถ้าเป็นแพะอย่างเงี้ย ไอตัวปู่ที่มันขี่มาเซ็กเซ็กทอไอเซ็กเทาอะ ผมแนะนำให้ repel spike ทองนะ คือมีสองอย่างนะตาเนี้ย ว่าเราจะตัด spike ทองหรือว่าเราจะไปเล่นเป็น Ultimate Control สีทองนะ มีสองเพให้เล่นนะ แอปไป คืออันอื่นเราไม่เอานะ เรามีสองเพนะว่าจะไปเพไหน แต่เพที่ดีที่สุดอะผมแนะนำเป็น Ultimate Control ครับ ตัด spike ห้ายังไงก็ไหวนะ เพราะว่าตานี้มีของเพิ่มเลือด spike แค่สองอย่างครับ เป็นบันหลบกับบันคีนะ เป็นแบบดอทดอทแชร์กับคีแชร์อะไรเงี้ย ถ้ามีดาบมีมีดาบมาด้วยเนี่ย อาจจะต้องไป repel spike นี่ครับผมหยิบทางขวา พีบูนครับได้มันหนึ่งแล้วนะ อุ้ย repel spike อู้ skill ดูดจวบ ไอ้ damage mastery นี่ก็โกงนะ แต่ที่ผมไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่าอะไรก็คือ ผมมี Winter Base นะครับ ผมก็เลยกะจะไปหยิบตอนแบบเป็นศูนย์บาทไงแต่ถ้าเราไม่มีก็หยิบเลยก็ได้นะ เพิ่ม damage ได้เยอะนะ มันเหมือนไอ้ def mastery ครับ damage mastery นะ ก็คือถ้าเรามีบันบูนอย่างละหนึ่งครับ มันจะบวก damage เพิ่มไปนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปหยิบอย่างละหนึ่งก็ได้เราเลี้ยงบันก่อนตอนนี้นี่ครับ สังเกตได้เมื่อกี้ผมหยิบมาเป็น stun ultimate ตานี้มีหลบนี่ครับ ไม่เอาครับพวกนี้ผมนี่ผมไปหยิบ def เห็นปะผมก็ไม่ได้หยิบกักทีเดียวนะ เพราะมันสองร้อยอ่ะคุณเหลือศูนย์บาทอ่ะมันก็ต้องไปอันกลางอยู่แล้วเมื่อกี้ แต่ถ้าเล่นกับคนในตี้อาจจะต้องกัก มันเหลี่ยมกันเยอะ แต่ประสบการณ์ตรง แบบราวสี่ราวห้าเงี้ย ตัดวูนทองอุ้ยผมรีเลยป้ายครับเมื่อกี้ รีเพลินไปหน่อย ลืมกักเลยดิ ตัดวูน เอาครับ ก็เราน่าจะ แพ้นะครับก็ยอมไป เรียบร้อยครับจะแตกนะเนี่ยเลือดเหลือหนึ่งครับโอ้ยลุ้นสมบัติชิ้นสุดท้ายเลย โอ้โหกันแตกครับหยิบมาให้ไว <laughs> หยิบกันแตกมาก่อนเลย ผมส่องครับอันนี้ตอนนี้มันยังใช้บั๊กได้อยู่นะคือเนี่ย เห็นปะเราจะเห็น เขาเลือก item นะแต่ตอนนี้มันใช้ไม่ได้แล้วนะ โอ้ยผมหยิบขวาครับนี่ไม่เน้นไล่เน้น key skill ครับ key skill ครบก็ ชนะทุกคนอะ ตอนนี้ replay spike หยิบครับหยิบมาเลยเจอก่อนก็หยิบมาก่อน อันนี้ผมลนนะผมไม่เก็บแล้วดอก ตามจริงมันต้องเก็บนะ เพราะว่าเรามีการแตกแล้วไงเราไม่ต้องไปกลัวหรอกนะ ตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าจะเปิดบันฮีทเพิ่มมาเลยดีไหมแต่ ก็เลยมาคิดว่าเอ้ยไม่เปิดดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่ได้ ulti นะ เพราะตอนนี้เราจะแตกแล้วถ้าเปิดมาอีกบันหนึ่งนี่มันจะหนักไป ก็รอได้ ulti ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง พีมันเลยคือ พี อ่ะ พีวูนถ้าไม่มีนี่คือแบบหนักนะอุ้ยนี่ครับเกือบแตก ดีนะเรา one shot มันได้มันเพราะว่ามันฟีดเรานะเราเลยช้านะ ผมว่า มีคนเข้าดิสมาเสียงดังตึ้งเลย โอเคครับ ผมหยิบมาดันบันนะเมื่อกี้ ไอ้ตัด ultimate ครับหยิบมาหนึ่งอันดันบัน ที่ไม่หยิบไล่ไวเพราะว่า มันแพงครับสองร้อยเลย กะว่าจะซื้อฟรีนี่ครับ ตามจริงเราสามารถเก็บเก็บตังค์ได้เลยนะครับแต่ว่าผม ผมไม่เก็บคือผมอยากดูว่าแบบเราจะไหวหรือเปล่าผมอยากวัด damage นะครับ ก็เลยไม่ได้เก็บดอกนะเพราะว่าเรามีการแตกสี่นะเราควรเก็บดอก แต่คือนั่นแหละผมอยากวัด damage ครับก็เลยลองใส่สุดดู เพราะว่าเราเจอตัวตึงสุดคือเพนกวินนะ ผมก็เลยอยากดู damage หน่อยนะ รอบเดียวหายนะ เจอกันอยู่ดีๆก็เป็นลมแดดซะแล้วอะน้อง โดนพี่นะ เป็นเล่นมา โอ้ย เอาครับรี รีหาต่อครับรีหาต่อ นี่ครับ key skill เรานี่ replace spike ตันครับ ยิ่งถ้าเราได้สไอ spike twin นะมีสองลูกครับมันจะ คูณ damage ไอ spike ultimate เรานะ ไอ spike control แรงมากผม ชิลแล้วเก็บดอกยาวครับ one punch ได้ทุกตัว ไอ้ ก็ เราได้ ulti ทองก่อนนะครับ ผมก็เลยจะไปเปิดบันเพิ่มนะตอนนี้ คือ key มันเลยคือดัน ulti สี่ดาวดัน wound สี่ดาวครับง่ายๆเลย ถ้าตานี้ไม่มี spike ด้วยนะ ulti สี่ดาว กับ wound สี่ดาว นะครับผมเริ่มหยิบมาแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราได้ ulti แล้วนี่หยิบ haste ครับมาเร่ง อ่าตัวนี้เลยนะคือคุณห้ามหยิบเอเลทันเดอร์เด็ดขาดนะไอ skill wound magic อะ wound ทองอะห้ามหยิบเลย เพราะว่า คือถ้าหยิบมามันจะไม่เป็น one punch เลยนะคือพอฟ้ามันผ่าปุ๊บอะไอค่า wound ที่คุณแปะไปมันจะหายครับและ ulti คุณไปมันจะเบานะมันจะ one punch ไม่ได้ครับแพ้เลย นะคือเผลอหยิบมาเสียเลยหรือคุณเผลอไปกด random แล้วมันได้มาโอ้โห หนักครับ เล่นไม่ไหวคือถ้าใครหยิบมาเนี่ยไม่เซียนนะหรือว่าแบบลนอะไรเงี้ย อาจจะไปเวนั้น วิธีหลักการเล่นมันคือห้ามหยิบ skill ulti ทองนะ ของ ปันวูนนะ ที่หลักมันเลย ห้ามหยิบ นี่ผมก็จะไปตัด freeze กับ หา ulti haste นะครับแล้วก็หา พี haste นะเพื่อมาลบ freeze ครับ นี่ผมน่าจะเอานะเพราะว่าจะดันบัน haste ขึ้น โอเค เอาครับดันบัน ก็ key มันเอานั้นด้วยนะที่มันเป็น แปะ wound แล้วได้ haste ครับทางซ้ายเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้เอานะ ผมน่าจะรีบรี อ่าอย่างอื่นก่อน แปะช่วยลดได้ คือตอนนี้ผมเจอพีฟีผมอาจจะหยิบมาด้วยนะครับแบบเรากักไว้อะไรเงี้ยเน้นกักอะเน้นกักของแสลงครับ อะไรแสลงแล้วเรากักมา <laughs> ผมไม่เปิดนะพวกบันฮิวเพราะเรา one shot นะมันฮิวไม่ทันนะฮิวทอง คือถ้า spike มันไม่ใหญ่พอไม่ไหว ยังไงก็ไม่ไหว บัน spike ฮิว แต่ตัดฮิวเนี่ยเราเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วคือถ้าเรา burst มันไม่ตายนะ แต่ผมมั่นใจว่าแบบ ยังไงก็แพ้นะ นี่ผมไป เพิ่ม ulti haste นะครับอุ้ย กัน freeze อุ้ย skill ดูดจวบเลยรอบนี้ ดูดมาเรื่อยๆครับ skill เรา อืม one shot ได้ละมันผมกดดูของ หยิบมา โอ้ auto win แล้วตอนนี้ ถ้าไม่มีใครมันมาแก้อะไรเรา รีเรื่อยๆครับ เรา รีหา skill rare นะ เพราะว่าตอนนี้เราซื้อศูนย์บาท โอ้หยิบมาซะได้ หยิบมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่รีหา rare เอาไป ดันบันครับ อ๋อ น่าจะหยิบมาดันบันนะผมว่า รีบดันบันจะขึ้นหา พี เอช อะไรเงี้ย <coughs> นี่อ่ะ เห็นปะ ฟ้าผ่าได้ทีเดียวปึ๊ก แล้วก็ตายเลย มันไม่มีวูนด้วย มันน่าจะเอาจานทองมากดนะเนี่ยผมดู รีต่อ เรื่อยๆครับ ดันบัน คือตามจริงตอนนี้เราซื้อ พยายามหยิบบันอันติมาด้วยก็ได้นะ คือดันให้มันสี่ดาว มันจะได้สู้กับพวกสไปซ์อุ้ยสวย ทวินสไปซ์มาแล้วครับ คีย์มันต้องดันอันติกับบันวูนสี่ดาว อันนี้ผมติดแวะนะ ผมน่าจะเอาพีฟีดนะตาหน้า ผมกักไว้ครับ ไปหกพันเป็นไงล่ะ สไปซ์สองลูกนะครับหกพันน่ะ มันเล่นมา โดนทีนี้ไส้ไหล คีก็น้อยเห็นปะ มาครับ พี เอช อ่า เนี่ยครับข้อดีของ กิมัวจอนอลนะ หยิบคีย์น้อยครับ วิธีการเล่นคือเราเปิดบันน้อยๆก่อนให้มันลง ถ้าเปิดหมดทุกบันนี่โอ้โหตาย ไม่ได้ขึ้นกันพอดี นี่คีย์เราตัน เหลือหาพวกอันติเฮดมา ไป อื้อเรียบร้อยครับ เก็บเรียบชนะแบบง่ายๆเลย ตัว auto win จัด คือถ้าใครดูบันเป็นอ่ะ มันจะดีตรงนี้นะครับแบบเราจะเลือกตัวมาแบบ ตัวตึงสุดในบัน ของตานั้นๆมาเล่นได้ มันได้เปรียบนะ อย่างตานี่ผมดูแล้วอีกาตึงสุดผมก็เลยหยิบมา จะมีบันตึงของแต่ละตัวอยู่ คือใครอยากรู้นี่เข้ามาในดิสได้นะ อ่า ดิสคุณเพครับ เพวิทอยู่ มาถามได้ครับ แบบคนในดิสนี้พร้อมตอบกันเลย เหงาปากกันจัด ผมบอกเลย ก็คุยนี่คุยกันฉ่ำ พร้อมแบบป้อนข้อมูลอะ ลงข้อมือ เฮ้ย ไม่ใช่ ไปเวหาดิ